วันนี้ยังอุดหนุนร้านเจ๊ป้อมอยู่นะคะ เจ๊ป้อมติ่มซำ เก็บตังค์ไปด้วยนะคะ
80 บาท
10 บาท
นี่ 80
โอเค
อันนี้ 20
100
100พอดีค่ะ
โอเค ขอบคุณมาก
อันนี้ไม่ใช่นะ
แย่ไม่เอา เจสุตินบาแดขอบคุณค่ะ วันนี้มีเกาเหลาปลานะ นี่คือเกาเหลาปลา แบบนี้นะ อยู่เกาะพะงันก็กินอะไรที่แบบพะงันพะงัน เกาเหลาปลากระพง รสชาติแซ่บ ร้านเจ๊ป้อมมีที่เดียวที่อร่อยสุดนะคะ เขาบอกเราว่า ชุดเนี้ย80 บาทนะ ถ้ามีกาแฟด้วยอีก20 บาท เป็น100พอดี อยู่ตรงข้ามกับเซเว่นอีเลฟเว่น ที่มันอยู่ด้าน โลตัส ตอนนี้ ท่านผู้ชมรู้หรือยังคะว่าฝ่ายการเมืองเขาเป็นยังไงกันมั่ง ลุงทักษิณมาไม่ ไปนอนโรงพยาบาลตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแกยังมาอยู่แกยังนั่งเครื่องบินป๋อมาเลย แกมาแป๊บเดียวแกป่วยอาการหนักตั้ง 7-8 โรคเลยนะคะ มันทำให้เราได้มองเห็น การใช้ชีวิตของคนร่ำรวยกับชีวิตของเราชาวบ้านธรรมดานี่มันแตกต่างกันเนาะ เขาเป็นนักโทษทุจริตทางการเมืองนะ แต่ว่า มันก็ทำให้เรามองเห็นว่าอ๋อลุงตู่ยึดอำนาจมาจากทักษิณสมัยช่วงนั้น จาก นายกปู แล้วเป็นยังไง เอาของเขามาก็คืนอำนาจให้เขาไปแต่ว่าแลกกันโดยการที่ให้ทักษิณมาติดคุก มันก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่ากฎหมายมันก็คือกฎหมายเนาะ แลกขั้นตอนกฎหมายต้องมาเข้าขบวนการติดคุกกันซะก่อนนะคะเขาต่อให้เป็นคนผู้ลากมากดีมีเงินขนาดไหนทำความผิดอยู่ประเทศไทยก็ต้องติด ตารางนะคะ ตามมาตราที่ตัวเองผิดมาเนาะ แกทุจริตต่อแผ่นดินนะคะ นี่เหลือนายกปูอีกคนนึงค่ะไม่แน่ใจว่าแกจะมาติดเมื่อไหร่ แต่ช่วงที่นายกปูเป็นนายกนั้น นายกเศรษฐาคนนี้นะคะเป็นการตลาดให้นะคะเป็นฝ่าย เขาเรียกว่าเป็นฝ่ายเศรษฐกิจให้เนาะ จำนำข้าวนะคะ ช่วงนั้น ลุงตู่เป็นผบ.สูงสุด แล้ว ลุงกำนันก็ประท้วงนะคะกปกสนะถ้าเราจำได้เราอย่าไปลืมเรื่องพวกการเมืองนะ พวกนักการเมืองกับสสเนี่ยเขาแสดงละครให้เราดูเพราะฉะนั้นเราก็ มีหน้าที่ไปเลือกอย่างเดียวพออยู่ในนั้นเขาดิวกันเองนะคะเขาแจกรางวัลกันน่าดูว่าเขาจะกินเป็นเงินเดือนหรือว่าจะเป็นอะไรที่เขายกคะแนนโหวตให้เป็น รัฐมนตรีกับคณะรัฐบาลแย่งเก้าอี้รัฐมนตรีกันด้วยนะ พอแย่งกันเสร็จแล้วก็เอามาเอาอำนาจในงบประมาณที่จะเอามาให้พวกเราเนาะ ก็นี่แหละคือวิธีของนักการเมือง ยุค สมัยไม่เคยทำให้คน ไม่มีพวกชนชั้นสูงเขาก็เป็นของเขาอีกแบบหนึ่งพวกเราชาวบ้านนี่เนี่ยคอยรอเอาไว้ที่ เอาแต่เงินที่มันได้ รักษาพยาบาลเราก็ยังได้นะช่วงรุ่นพ่อรุ่นแม่เราฝนตกน้ำท่วมน้ำแล้งก็ไม่เคยได้ค่าชดเชยนะคะ ประเทศไทยก็พัฒนาไปเรื่อยๆตามยุคดิจิทัลเนาะพวกเราอยู่ในยุคดิจิทัลเราก็ต้องดูแลชีวิตของเราให้อย่างดี เพื่อให้ทันโลกใบนี้นะคะว่าเราจะทันสมัยกับพัฒนาไปถึงไหนด้วยเช่นกันนะ แต่ปีนี้นะคะ พูดไปเนาะ เกาะพะงันก็ได้อานิสงส์จากนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนาะ เพราะว่ามันเป็นเดือนสิงหาคม เดือนที่ประเทศอิตาลีและบางประเทศปิดประเทศเที่ยวเนาะ เกาะพะงันนี่มีสองแบบให้เห็นนะคะมีทั้งปาร์ตี้แล้วก็มีทั้งกลุ่ม full moon โยคะกินอาหาร ที่มันเป็น เขาเรียกว่า organic food นะคะไม่มี สารเคมี แล้วเราก็ สามารถที่จะมองออกว่า ตอนนี้ ฝ่ายบริหารบ้านเมืองเขาก็มองเห็นว่าก้าวไกลเด็กรุ่นใหม่ เป็นอันตรายต่อการปกครองของการบริหารนะ ไม่ใช่ว่า เป็นอันตราย แค่เพียงว่าเขาจะ ล้มล้างหรือไม่ล้มล้างเท่านั้นแต่จริงๆแล้วตามหลักแล้วพวกเด็กพวกนั้น ก้าวไกลเขาก็ตกใจเหมือนกันนะที่เขามีคะแนนเสียงเข้ามาเยอะ เห็นหรือยังคะว่าการที่มีสถาบันต้องมีทหารเข้ามาคุมเพราะทหารเป็นผู้ ดูแลราชบัลลังก์ ศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็พวกเรา มันคือส่วนที่มันเป็นพื้นเป็นฐานของ การปกครองประเทศเท่านั้นนะ มาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ การทำนานะคะปีนี้นะอีก 3-4 ปีข้างหน้าประเทศเวียดนามเขาจะงดการส่งออกข้าว ไทยเป็นที่สองนะคะ ในเอเชียนะ ต่อแล้ว ประเทศที่รองลงมาก็เป็นเวียดนามแต่เวียดนามเนี่ยเขามีพลเมือง1 ล้านกว่าคนแล้วนะคะประเทศของเขาของเรามี70 ล้านคนเนาะ แต่ว่าช่วงที่เป็นโควิดมาเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานในกรุงเทพนี่มันเสร็จไปตั้งเยอะเลยนะคะแล้วก็สามารถดึงดูด นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกรุงเทพได้ เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะแซง ประเทศฝรั่งเศสหรือแซงปารีสนะเมืองหลวงก็คือปารีสของฝรั่งเศสนะ ทำให้เราคุยเรื่องนี้ได้ทุกวันนะ เพราะว่าการที่เราพูดเรื่อง การเมืองบวกกับเศรษฐกิจไปด้วยเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกคึกคักนะ ถ้าเรามัวแต่คิดว่า ช่วงนี้ไม่มีลูกค้าลดราคาแล้วก็ ทำให้ไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยไม่ดีนะคะเพราะว่าจะเอาแต่คนเดียวอยากได้ยังไงเนาะ ถ้าเราอยู่ในชุมชนเราคิดว่าจะเอาแต่เราคนเดียวแล้วถูกรุมกินโต๊ะอยู่คนเดียวนี่ไม่ยุติธรรมกับเพื่อนในชุมชนนะคะ แต่ว่า ธุรกิจเนี่ยมันก็มีการแข่งขันสูงอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ให้เช่าบ้านเช่าเกิดมาใหม่ๆเนาะ คนที่เขาพอมี อย่างเช่นยูเครนกับรัสเซียเขายิ่งมี ไม่มีการสงบศึกในการทำสงคราม เขาก็จะหลั่งไหลมาอยู่ประเทศไทยกันเยอะ อาชญากรรมจากชาวต่างชาติในเกาะพะงันก็มีนะคะเพราะว่า เมื่อไม่กี่วันนี้เด็กๆรัสเซียนะคะ ที่เขาเคยมาพักกับเราแล้วเขาไปพักที่อื่นเขาบอกเราว่า เขาก็จะต้องไปขึ้นศาลนะ เขาขึ้นศาลที่สมุยเนาะเพราะว่าเขาทำความผิด เกี่ยวกับเรื่องการเสพ เห็ดเมานะคะ เขาเสพเห็ดเมาแล้วมีอาการหลอนหรือว่ายังไงนี่แหละเขาบอกว่าถูกจับอยู่ที่ฟูมูลแล้วก็ต้องไปขึ้นศาลเนาะ แล้ว เราบอกว่าถ้าครั้งแรกอะไม่เป็นไรแต่ครั้งสองครั้งสามเธอมีสิทธิ์ถูกส่งกลับนะถ้าไปเกเรเกตุงโดยที่ทำผิดกฎหมายนะ และช่วงนี้นะคะประเทศจีนก็เป็นประเทศที่ เขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ของเขาประเทศเขาล่มเลยนะคะ คนที่จ่ายค่างวดบ้านนะอสังหาริมทรัพย์นี่หมายถึงตึกหรือว่าเป็นคอนโดมิเนียมอะไรพวกเนี้ยเขาสร้างไม่เสร็จแล้วก็ไม่ได้ส่ง ค่างวดเลยงดกันเป็นแถวเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจีนก็มีปัญหาแล้วเขาบอกว่าอีกประมาณสักเดือนตุลาคมเนาะ เรื่องเศรษฐกิจมันจะลามมาจนถึงเมืองไทยเรานะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเก็บเงินไว้นะคะคนที่เป็นหนี้ก็รู้สึกว่าถ้าช่วงนี้เก็บได้สักปีสองปีเพื่อจ่ายค่าผ่อนรถผ่อนบ้านอ่ะ ก็เตรียมตัวไว้นะคะ อาจจะมีปัญหาดูเดือนตุลาคมปีนี้นะคะว่ามันจะเกิดขึ้นมายังไงเนาะ เราต้องเข้าทันกับ สิ่งที่มันเกิดรอบตัวนะ แต่จริงแล้วอ่ะปีนี้มันเป็นการที่มีการสร้างรายได้แบบก้าวกระโดดของเรา นี่ประสบการณ์ตรงนะคะจากเมื่อก่อนได้กระล่อมกระแลมนะคะมันขึ้นมาประมาณ 300-400% เลยนะคะอันนี้ไม่ได้โม้นะ ทั้งที่มีบ้านเท่าเดิมไม่ได้มี อะไรเพิ่มมาอย่างอื่นไม่มีอินคลูดอาหารเช้าไม่มีอะไรเลยนะคะ ทำแต่เป็นบ้านเช่าอย่างเดียว รายวันด้วย เป็นแบบบังกะโลให้เช่า มีเท่าเดิมแต่ว่า GDP การสร้างรายได้มันเกิดจาก 100% เดิมนะคะมันขึ้นมาอีก 300-400% นี่นับว่า บอกไม่ถูกนะคะว่า หลังจากโควิดมานี่ผู้คนอยากเข้ามาเที่ยวเมืองไทยอย่างมากนะแล้วบังเอิญเราก็ไม่ได้เก็บราคาที่แพงขึ้นนะคะราคาเดิมนะคะ การตั้งใจ เป็นเจ้าบ้านที่ดีกับการทำหน้าที่ เจ้าบ้านที่ดีนี่แตกต่างกันนะเพราะหน้าที่เนี่ย มันก็ทำแค่หน้าที่นะแต่การตั้งใจเนี่ยมันเกิดมาจากใจเรา แล้วเวลาเราได้สนทนากับลูกค้าหลายๆชาติอ่ะเขาก็บอกเลยนะ ฉันต้องการสัมผัสกับคนที่เป็น local นะคะ local หรือ resident เนาะ เขาไม่ต้องการที่จะมาพักที่ไหนก็ได้ที่จะไปแล้วมีคนบริการเยอะๆในโรงแรมนะคะสามารถมาเคาะประตู ทำความสะอาดให้ได้ทุกวัน สั่งอาหารจาก ล็อบบี้อะไรประมาณนี้มากินนะแต่ว่าเขาต้องการที่จะไปซอกซอนไปในที่ที่มีแต่ชาวบ้านอยู่เนาะ แล้วคนไทยมันเกิดมาจากรากเหง้าของความ เขาเรียกว่าความเป็นกันเองอ่ะ เนี่ยเหมือนอย่างที่เรามานั่งกินเนี่ยพนักงานในร้านนี้นะมีแต่ เมียนมานะคะเมียนมากับคนไทยเป็นบางส่วนนะคะเขาทำงานกันเป็นทีม แล้วก็ร้านเขานี่ มัน ทุกเช้ายังไงก็มีเงินนะคะจากขี่ซาเล้งอะไรนี่ก็มีรถขับกันหลายคันแล้วเนาะ ถ้าเรา เริ่มเปลี่ยนตัวเองจากบังกะโล5หลังเป็น วิลล่าสัก20ห้องนะหรือ20ยูนิตนะ อีตอนนั้นน่ะเราอาจจะมี ลูกน้องหรือว่าคนงานเพิ่มขึ้นอย่างน้อย4คนนะ มันก็จะกลายเป็นรูปแบบบริษัท แต่ตอนนี้ทำแบบบ้านๆไปก่อนนะ เราก็คิดว่าอายุแค่นี้กินเท่านี้ก็เหลือแหล่แล้วนะ ปีละ3 ปี 3 เดือน 6 เดือนนี่ก็ล้านกว่าบาทก็พอแล้วนะสำหรับคนแก่คนหนึ่งเนาะ หลายคนชอบถามนะคะเขาก็คิดว่า รายได้เป็นยังไงนะคะ สำหรับคนคนหนึ่งนะ ไม่ต้องเอามากหรอก เอาเท่านี้พอนะคะ ต่อไป ข้าวบ้านเราถ้าเราทำดีนะ สารเคมีให้น้อยลงจะขายราคาได้แพงขึ้นด้วย ยังไงประเทศไทยก็ส่งข้าวออกอยู่แล้วเนาะ ยิ่งเดี๋ยวนี้เรามีการปรับพัฒนาเลี้ยงปศุสัตว์เลี้ยงวัวแบบโคขุนสำหรับผู้สูงวัยที่อยู่ใน ต่างจังหวัดที่เขามีที่ดินเยอะๆ เขาก็สามารถสร้างมูลค่าจากการเลี้ยงสัตว์เป็นปศุสัตว์ที่ดีด้วยนะ แล้วบ้านเราก็วัวก็ไม่ค่อยเป็นโรคเหมือนวัวต่างประเทศที่เขาเลี้ยงไว้ใน สถานที่เขาเรียกว่าเป็นฟาร์มนะ วัวต่างประเทศเขาจะเอาไว้ในฟาร์มเลี้ยงไว้ในคอก ขุนนะคะขุนอย่างเดียวขุนพอโตได้อายุเขาก็เอาออกขายเข้าโรงงานไปเลยนะคะเขาสร้างทั้งโรงงานทั้งอะไรด้วยแต่บ้านเราเนี่ยเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีสำหรับการใช้ สิ่งที่มันเป็นอาหารของมนุษย์เราเนาะอย่างเช่นเลี้ยงหมูในฟาร์มเนี่ยมันก็อันตรายนะ ต้องฉีดวัคซีนต้องมียากันโรคนะพอมาเจอเราปุ๊บทำไมพอเรากินหมูกินไก่เนี่ย สภาพร่างกายของมนุษย์เราก็เจอ อาหารที่มันเป็นเขาเรียกว่า เร่งโตนะคะจะยิ่งอายุมากอย่างเราดิถ้ากินกินกินอย่างเดียวก็น้ำหนักก็จะขึ้นตามอายุเนาะ ถ้า ผู้ชมเข้ามาฟัง มีอะไร เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะคะคุยกันในคอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวมันจะต่อยอดของมันไปเองนะช่วงนี้เดือนสิงหาคมไปปลายเดือนแล้วนะคะ ทุกคน เป็นเขาเรียกว่าพอกันยายนก็จะตัดเป็น เขาเรียกว่า เป็น ภาคที่สองของปีเนาะว่าดูต่อไปว่าภาคที่สองของปีนี้เราจะมีรายได้ เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าปกติช่วงของเดือนหน้านี่ก็จะเริ่มเบานะคะ ลูกค้าจะไม่มีเนาะ แต่ปีนี้มันไม่เบานะคะ มันอยู่กันเป็นเดือนเลยนะ จองกันมาเป็นเดือนเราก็โอ้โห อย่างนี้เชียวเหรอ มันก็ต้องปรับตัวเราด้วยนะคะ พวกข้าวของเครื่องใช้กันแมลงนะคะ แล้วก็พวกน้ำยาล้างน้ำยาซัก ในห้องน้ำหรือว่าอะไรเนี่ยเราต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ มันดีกับเราด้วยนะคะ อันนี้ก็ทำให้เราทุ่นแรงโดยการที่เราสามารถที่จะเตรียมตัวพร้อมไว้อย่างดี ยาวนานมากที่ไม่ได้อัดคลิปลงใน YouTube นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาขึ้น Facebook ด้วยอยู่แล้วนะ มาเกาะพะงันอาหารมื้อเช้าติ่มซำต้องมาร้านเจ๊ป้อม แล้วมีอีกร้านหนึ่งอยู่ที่ถนนใกล้ๆวัดสมัยคงคานะคะ ไปเส้นนี้ ออกเส้นโลตัส วิ่งเส้นกลางก็เจอนะคะ แต่เจ้าเนี้ยเขาจะคงทนแล้วยืน หนึ่งอยู่แล้วสำหรับเรานะ รสชาตินะ